สวัสดีครับมื้อนี้มากินก้อยกับลาบก้อยครับมื้อนี้ ร้านน้องแก้มครับผม ที่ปากทางที่บ้านผมครับ นี่เปิดเพิ่นพัฒนาร้านดีขึ้นแล้วเก่าแล้วครับบัดนี้ขายฮอดก๋วยเตี๋ยวโกเด้ง นี่ติดแอร์พร้อมครับปิดประตูกระจกแล้ว ซึ่งมื้อนี้
ดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับผมครับ
ค่ะร้านน้องแก้มค่ะ
ครับ กินนี่เลยเรื่อย
โอเค
นั่งกินในนั้นได้อยู่เนาะเล่น
จ้าเข้าไปรถ
ครับผม โอ้ตู้เครื่องดื่มเพิ่นนะ มื้อนี้อั่นพี่นี่เราพัฒนาเด้เพิ่นขายของดีเด้ครับนี่ เพิ่นเลยมาพัฒนาขึ้นได้บ่เลยครับนี่ขายของดีลูกค้าหลายช่วงเที่ยงครับเราว่าสิมาช่วงเที่ยงก็ว่าโอ้คิดอยากก้อยมื้อนี้ก็เลย
คืออยากก้อยว่าสิมากินก้อย
ว่าสิกินทั้งก้อยแล้วก๋วยเตี๋ยวนะแล้วมันก็จักนึงเนี่ยเอาก้อย ก้อยก็เดียว ลาบก้อยอะไร โอ้ยปวดแล้ววะลาบก้อยเพิ่น ลูกค้าเขาหลายเด้ทั้งข้าราชการทั้งหยังแหน่ครับร้านเพิ่นนี่เฮ็ดดีขึ้นกว่าเก่าเด้ข้างในติดแอร์ครับข้างใน ติดดงติดแอร์เพิ่งเฮ็ดแล้วเลยเด้เนาะพี่นี่เนาะ
ได้เดือนนึงแล้วค่ะ
ครับได้เดือนหนึงแล้วก็ทำว่าก็บ่โดนปานใดครับ
ถือว่า work อยู่
ครับครับครับ
work อยู่ work
เออ
ถือว่าโอเค
ครับ นี่เบิ่งปิ้งไก่ครับผม ปิ้งไก่เพิ่น ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ปิ้งไม้ปิ้งปลาเข็งเฮ้ย
แม่ใน TikTok ได้ลงประจำคนติดตามนั่งหลาย
ครับปิ้งปลาเข็ง
มาใน TikTok หลายค่ะ
แม่นบ่ยายแม่นบ่ไอ้คุณเอื้อยเขาสิเบิ่งผมใน
จ้า
TikTok บ่หรือไง
แม่นส่วนมาก
โอ
บ่
้
บ่เป็นหยังทายอันนี้ก็ได้
ครับครับที่จริงแล้วผมบ่ได้เฮ็ด TikTok เด้ทีนี้ผมแกล้งคนเบิ่งหลายคนอยู่มีแต่ช่องปลอม <laughs> ครับ
TikTok ขาย
ครับผมบรรยากาศมาตานี่เขามานั่งสัมผัสในห้องแอร์เบิ่งเพิ่นครับว่าเป็นจังได๋บรรยากาศเป็นแนวใดครับแต่ก่อนหน้านี้ ผมมากินก๋วยเตี๋ยวครับเพราะว่าบรรยากาศบ่ทันได้เป็นห้องแอร์แบบนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เฮ็ดดีขึ้นกว่าเก่าเลยเว้ย เขาท่าอยู่เว้ย ตามจริงเพิ่นว่าสิเปิดแต่ประมาณพุ่นแหล้วครับประมาณ11 โมง12เที่ยงพุ่นล่ะแต่นี่ผมมากินแต่เช้าหน่อย ครับ นี่ครับการขายของค่าร่ำรวยขึ้นหรือ ได้กำไรหลาย นะครับ ก็สิได้เฮ็ดจังซี่แหละครับก็สิ พัฒนาขึ้นมาดีจังซี่แหละครับ ผู้ใดขายของกับพ่อค้าแม่ค้าก็ให้เราร่ำรวยๆเด้อครับเด้อได้เฮ็ดแบบที่เขาคืออยากพัฒนาแบบใดก็เฮ็ดเอาครับ มีเงิน อ่ะมาแล้วลาบก้อยเฮายังแต่ข้าวเหนียว ครับ เอากับนี่ทั้งลาบทั้งต้มครับ ต้มเพิ่นเว้ยโพดแล้วครับ นี่ครับผม กลับมา ฮ้อนๆครับต้มฮ้อนๆเลย ต้มเนี่ยฮ้อนเลยต้ม กินกับลาบก้อยเข้ากันมันยังครับ สุดยอดเลย มาครับ แซ่บเหมือนกัน คุยคำแรก
เป็นจังไดล่ะแซ่บบ่
คุยคำแรกตับกล่องเลยครับนี่โอ้
แซ่บบ่
ยครับผม ได้อยู่พี่ได้อยู่
อืม มันจะไหนจะเขามาก
มันเหมือน
เขามาก เปิดประตูนี่ล่ะเนาะแยกแม่นบ่
โอ้ยยำเอ็นเหมือนกันครับ
เมื่อนี้ลูกค้าสิจังไดบ่ได้เดือนเป็นวันเสาร์ คนเงียบ
มาเสาร์วันนี้ท่านมีคนเขาคนไปครับ
มีแต่คนฮอแม่ล่ะ
บอก
แม่น
โอ้
มีแต่คนฮอ วันเสาร์เด้
เนาะ
พูดแหละเขามาจากหลวงปู่ศิลาพุ่นละมั้ง คนไปหลวงปู่ศิลาหลาย
ครับ เขาไปลงพื้นที่หลายดีนะ
เมียนกลับมากินข้าวส่วนมากรอบ11 โมง
ครับงั้น
เมื่อวานเพิ่นกินก็มากินอยู่นี่แหละแก
ครับ อืม
มันก็นะ มันก็มาเมาอยู่นี่แหละอ้าย
ผู้ใดเอ้ย
อืมบ่หมู่
โอ้ อืม
อย่าเว้าโทรศัพท์
อืม
กระเบื้อง กระเบื้องคือดีขึ้นมาเพื่อน กระเบื้องตรงนี้ มันบุบลงเนี่ย
กระเทียมกลมดีครับ นี่แต่งาม
ทำความสะอาด
ๆร้านเพิ่นสะอาดดีครับท่านผู้ชมครับ น่ามารับประทานมากๆครับเพราะว่าสะอาดสะอ้านดีเป็นมาตรฐาน เพราะว่าปากทางมีบ้านผมเนี่ยครับ มีร้านเพิ่นเนี่ยใหญ่กว่าหมู่ เฮ็ด แต่ว่าใหญ่ แต่ว่าร้านนั้นก็ว่าใหญ่คือกันในร้านไอ้อีกร้านนึงอ่ะร้านของไอ้พญาตั้มนั่น
เนื้อย่างเนื้อ
ร้านเจ้าฮ้อนนั่น ตัวนั้น ร้านชนะไฟฟ้ามันก็ปิดแล้วจังซี่บ่เห็นเปิดมาหลายมื้อนะแม่เอ้ย
ขายบ่ดี
แม่นบ่ผมก็ว่าอยู่ เปิดหรูหราปานนั้น <laughs> ทั้งห้องแอร์ทั้งอันนี้ <laughs>
บ่คนบ่ค่อยดีทุกมื้อได้พวกจังซั่น
ผมสงสัยซื่อๆแต่ว่าเป็นหยังคือปิดซั่นเด้
เจ๊ก็บ่ฮู้ว่าเขาปิดเฮ็ดจั่งใด
อืม
บ่กล้าถามคือกัน เช็ดทำความสะอาด
ส่วนมากคนเขามานั่งในห้องแอร์หลายบ่เอ้ย
แม่นเต็มทุกเมื่อวานก็เต็ม
อืม
เต็มทุกมื้อ
การรู้จักว่าอากาศมันร้อนแล้วก็ต้องมาเขามาพึ่งในพี่เลยบ่
แม่น แม่น มันช่วงหน้านี้แมงวันมันหลายนำล่ะข้างนอก
ครับ
ส่วนมากมันร้อนนำมันกินก็แบบสบายสบาย
ครับ หมดไปจักบาทแล้วทั้งหมดนะครับนี่
หลายอยู่ล่ะ
บ่
แม่น300,000กว่าเกือบสี่อยู่
เฉพาะห้องนี้บ่
เพราะหมด
อ๋อ
ตีฝ้าตีหยังเฮ็ดหมด
อืม
ก็ถือว่าโอเคอยู่ลูกค้า
ครับ
เพราะว่าเรามีลูกค้าอยู่แล้วนะ
เนาะผมมันได้กำไรก็โอเคอยู่
แม่น เรามีลูกค้าเราก็ คือเราบ่ได้อาหารราคาเข้าห้องแอร์เราก็อีกราคาหนึ่งเด้
แม่นของแอร์ธรรมดามันต้องเก็บค่าไฟเลย
แม่น ลูกค้าก็บ่เคยถามราคาเด้ล่ะ เขาเจ้าก็ฮู้แหม
ครับ
ส่วนมากเขาเจ้ามากินเขาเจ้าก็ฮู้อยู่แล้วมันสิจังใดจังใด ซุมเคยเข้าเด้ แย่ ฮัลโหล ลูกค้านั่งเขาเด้อเฮ็ด เรียกว่า จ้าเดี๋ยวคุยกันใหม่ค่ะ คิดฮอดเด้อพี่เด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ จ้าจ้าจ้า
สุดยอดเลย ถนนเส้นทางก็เสียถนนซีเลนแถวนี้ก็ ไปทางอำเภอห้วยเม็กครับ ที่ผมถ่าย ให้เบิ่งเมื่อกี้ครับเพิ่นก็ เขาเจ้าก็ ลาดเส้นทางนะครับ เริ่มลาดยางแล้ว
ลาดยางเอกสั่นหนึ่ง สั่นหนึ่งกันแล้ว
อืม โอ้แซ่บครับผม ก็บ่ได้กินมาหลายมื้อ อาทิตย์อยากก็กินแซ่บๆครับก้อยลาบลาบก้อยนี่ แต่มีต้มแห้งเข้ากันคักเลย ขออภัยหลายนะครับเด้อสำหรับคนที่บ่กินดิบกินหยัง <laughs> ครับ ให้เพิ่นเบิ่ง สำหรับคนที่เพิ่นมักอยากกินนะครับ อันคนที่บ่มักกินดิบก็สามารถเลี่ยงผ่านได้เด้อครับ <laughs> ตะกี้ผมก็กินบ่เป็นคือกันล่ะนะ ตะกี้ผมก็กินบ่เก่งดอก สมัยเป็นเด็กน้อยคือว่าสมัยเรียนอยู่ประถมศึกษา กินนำบ่กล้ากินคือกัน แต่คนมันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆมัน อยากลอง มาคิดว่าสิแซ่บก็ลองกินเบิ่งล่ะครับ คนเฮาแนวใดบ่เคยกินก็อยากลองคือว่า แต่ร้านนี้อร่อยมากครับร้านนี้ อร่อย มีทำก๋วยเตี๋ยวขายด้วย ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง ขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับแซ่บหลาย